45 พรรษา ของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เทวทูต พระอาจารย์ผู้อธิบายมคเทวสูตรได้กล่าวอธิบายคำไว้ว่า เทวทูตแปลว่า ทูตของเทวะ อะไรคือเทวะ ยกตัวอย่างว่ามัจจุหรือความตาย ชื่อว่าเทวทูตของมัจจุ ชื่อว่าเทวทูตอย่างหนึ่งได้แก่ ทุกสิ่งที่เตือนว่าใกล้ความตายเข้าทุกทีเช่น เมื่อเส้นผมบนศีรษะงอก ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าใกล้ความตายเข้าแล้ว ผมงอกจึงเป็นเทวทูตอย่างหนึ่ง ทุกๆสิ่งที่เป็นลักษณะแห่งเกิดแก่เจ็บตายและราชทัณฑ์ชื่อว่าเทวะทั้งนั้น และเพราะเป็นเครื่องเตือนใจเหมือนอย่างทูตมาบอกข่าวจึงเรียกว่าเทวทูต อีกอย่างหนึ่ง เทวทูตแปลว่า ทูตเหมือนเทพยดาคล้ายคำว่าทูตสวรรค์ คือเหมือนเทวดามาบอกเตือนให้ไม่ประมาท อีกอย่างหนึ่ง เทวทูตแปลว่า ทูตของวิสุทธิเทพหมายถึงพระอรหันต์ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เพราะได้สอนให้พิจารณาเนืองๆเพื่อความไม่ประมาท ฉะนั้น เมื่อเห็นเทวทูต ก็ย่อมจะไม่ประมาท และเว้นทุจริตต่างๆได้ ส่วนคนที่ประพฤติทุจริตต่างๆนั้น ก็เพราะไม่เห็นเทวทูตมาตักเตือนใจ จึงเป็นผู้ประมาทมัวเมาต่างๆแม้จะได้พบเห็นคนเกิด แก่เจ็บ ตาย และคนถูกลงราชทัณฑ์แต่ก็ไม่ได้ข้อเตือนใจ เทวทูตก็ไม่ปรากฏเรียกว่าไม่เห็นเทวทูตนั่นเอง ฉะนั้น คนที่ทำบาปทุจริตทั้งปวงเรียกว่าไม่เห็นเทวทูตทั้งนั้น ตามที่กล่าวมานี้ จะเห็นได้ว่า เทวทูตไม่อาจจะเห็นได้ด้วยตาธรรมดา จะเห็นได้ด้วยตาปัญญา เช่นเดียวกับเทวดาหรือตามที่เชื่อถือกัน ตาธรรมดามองไม่เห็นน่าจะเรียกว่าเทวทูตเพราะมีแยบยลดังกล่าวนี้ด้วย ครั้นยมราชซักแล้วปรากฏว่าผู้นั้นไม่เห็นเทวทูตคือได้ทำบาปทุจริตแล้วก็นิ่งอยู่หาได้สั่งให้ลงโทษอย่างไรไม่ การที่ซักถามนั้น ก็เป็นเงื่อนให้คิดว่า เตือนให้ระลึกถึงบุญกุศล คือความดีที่ได้ทำมาแล้วด้วยความไม่ประมาท เพราะได้เห็นเทวทูตในบางครั้งบางคราว ถ้าไม่ได้ทำบุญกุศลไว้บ้างเลยก็เป็นการจนใจช่วยไม่ได้ ดูยมราชก็จะช่วยอยู่เท่ากับเป็นตัวสตินั่นเอง แต่เมื่อช่วยไม่ได้ ไม่ได้สติที่จะระลึกถึงคติธรรมดาและบุญกุศลบ้างเลยแล้วก็จำต้องนิ่งอยู่ เหมือนอย่างวางอุเบกขาปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ยมราชจึงไม่ต้องสั่งลงโทษสัตว์ผู้ทำบาปต้องเป็นไปตามกรรมของตนเองตามหลักกรรมในพระพุทธศาสนา เทวทูตสูตรนี้ จึงแฝงคติธรรมที่สุขุมอยู่มาก แต่แสดงเป็นปุคลาธิฐาน คือตั้งเรื่องขึ้นเป็นบุคคลมีตัวตนและแสดงนรกตามเขาคติความคิดเรื่องนรกในชาดกดังกล่าวนั่นแหละ แต่ปรับปรุงรวบรัดเข้า แต่พระอาจารย์ก็ยังอธิบายให้เข้ากันกับนรกในชาดก คืออธิบายว่า มหานิรยะที่กล่าวในเทวทูตสูตรก็คืออวีจินิรยะหรืออเวจีนรก อเวจีในชาดกสำหรับบาปหนัก แต่มหานิรยะในพระสูตรเป็นนรกกลางสำหรับบาปทั่วไปเพราะมิได้ระบุประเภทชนิดของบาปไว้ ทั้งในพระสูตรนี้ยังเอื้อถึงกฎหมายบ้านเมือง แสดงราชทัณฑ์เป็นเทวทูตอย่างหนึ่ง เพราะแม้จะไม่คำนึงถึงคติธรรมดานึกถึงกฎหมายบ้านเมืองเกรงราชทัณฑ์ก็ยังช่วยให้ละเว้นทุจริตต่างๆตามกฎหมายได้ เป็นเค้าเงื่อนให้เห็นความสัมพันธ์แห่งชาติและศาสนาเหมาะดีอยู่ และในเทวทูตสูตรนั้นไม่ได้กล่าวว่านรกอยู่ที่ไหน ต่างจากคติที่กล่าวว่านรกอยู่ใต้แผ่นดินนี้ลงไป ซึ่งพระอาจารย์นำมาอธิบายนรกที่กล่าวในชาดก พิจารณาดูจะเห็นได้ว่า คติความคิดว่านรกอยู่ใต้พื้นแผ่นดิน น่าจะเป็นของเก่ากว่า คือเก่าแก่มาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล เช่นเดียวกับคติเรื่องกัป กัลป์และสี่ทวีป แล้วจึงเปลี่ยนแปลงมาเป็นคติความคิดที่ไม่แสดงว่าอยู่ที่ไหน ทั้งในพระสูตรนั้นกล่าวว่า สัตว์นรกไม่ตายจนกว่าจะสิ้นกรรมต่างจากที่พระอาจารย์อธิบายในชาดกว่าตายแต่เกิดอีกทันที ยังมีนรกอีก10 ชื่อ ต่างจากชื่อนรกที่กล่าวแล้วแสดงไว้ในคัมภีร์ชั้นบาลีเหมือนกัน ไม่ได้กล่าวถึงวิธีทรมานแสดงแต่ระยะการที่สัตว์นรกจะต้องเสวยทุกข์ตั้งแต่นรกที่1จนถึงที่10ยืดยาวกว่ากันขึ้นไปโดยลำดับอย่างกำหนดการจำคุกในกฎหมายคือ 1. อภุทะ มีเกณฑ์นับดังนี้ เมล็ดงาโกศลเต็มเกวียน อันบรรทุกน้ำหนักได้20 ขารีหรือ4 ปัฏฐมคตเป็น1 ปัฏฐโกศล 4 ปัฏฐะนั้นเป็น1อรหกะ 4 อรหกะเป็น1โทนะ 4 โทนะเป็น1มานิกะ 4 มานิกะเป็น1ขารี ล่วงแสนปีหยิบเอาออกเสียเมล็ดหนึ่ง เมล็ดงานั้นจะหมดก่อนอพุทธะหนึ่ง 2 นิรพุทธะหนึ่งเท่ากับ20อพุทธะ 3 อภัพพะหนึ่งเท่ากับ20นิรพุทธะ 4 อะหะหะหนึ่งเท่ากับ20อภัพพะ 5 อัตตะหนึ่งเท่ากับ20อหะหะ 6 กุมุทะหนึ่งเท่ากับ20อัตตะ 7 โสคันธิกาหนึ่งเท่ากับ20กุมุทะ 8 อุปละหนึ่งเท่ากับ20โสคันธิกะ 9 ปุณฑริกาหนึ่งเท่ากับ20อุปละ 10 ปมุทะหนึ่งเท่ากับ20ปุณฑริกะ พระอาจารย์แสดงการคำนวณปีไว้ดังนี้ ร้อยแสนเป็นโกฏ ร้อยแสนโกฏเป็นปโกฏ ร้อยแสนปโกฏเป็นโกฏปโกฏ ร้อยแสนโกฏปโกฏเป็นนหุต ร้อยแสนนหุตเป็นนินนหุต ร้อยแสนนินนหุตเป็นหนึ่งอพุทธะ20อพุทธะเป็นหนึ่งนิรพุทธะ ต่อจากนั้นก็คูณด้วย20โดยลำดับ และท่านอธิบายว่าอพุทธะเป็นต้น ไม่ใช่เป็นนรกแผนกหนึ่ง แต่หมายถึงเกณฑ์คำนวณระยะกาลที่จะต้องไม่ทรมานอยู่ในอวีจินิรยะนั่นเอง เมื่อมีระยะกาลยืดยาวที่จะพึงคำนวณด้วยอพุทธคณนาก็เรียกว่าอพุทธะ นิรพุทธะเป็นต้น ก็เช่นเดียวกัน ตามอธิบายของท่านนี้ชื่อทั้งสิ้นนี้จึงเป็นชื่อสังขยาเหมือนอย่างคำว่าโกฏนหุตเป็นต้น นรกรอบนอก บางคราวสัตว์นรกหนีออกไปได้ทางประตูใดประตูหนึ่ง แต่ก็ไปตกนรกใหญ่ซึ่งมีอยู่หลายนรกด้วยกัน ตั้งอยู่ถัดกันออกไปโดยลำดับคือ 1. คูดนิรยะแปลว่านรกคูด มีสัตว์ปากแหลมเหมือนอย่างเข็มพากันบ่อนผิวหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อกระดูกเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งนักแต่ก็ไม่ตาย 2. กุกกุลนิรยะแปลว่า นรกเท่ารึง อยู่ถัดจากนรกคูดไป เต็มไปด้วยถ่านเพลิงมีเปลวร้อนแรงสุมเผาให้เร่าร้อนแต่ก็ไม่ตาย 3. สิมภริวนนิรยะแปลว่านรกป่าไม้งิ้วอยู่ถัดจากนรกเท่ารึงไป มีป่างิ้วใหญ่แต่ละต้นสูงตั้งโยชน์มีหนามยาว16 นิ้วร้อนโชนถูกให้ปีนขึ้นปีนลงต้นงิ้วถูกหนามทิ่มแทงเจ็บปวดร้อนแรงแต่ก็ไม่ตาย 4. อสิปตะวนนิรยะแปลว่า นรกป่าไม้มีใบคมดุจดาบ เมื่อถูกลมพัดก็บาดมือ เท้า ใบหู และจมูก ให้เกิดทุกขเวทนาเผ็ดร้อน แต่ก็ไม่ตาย 5. ขาโรทกะนทีนิรยะ แปลว่า นรกแม่น้ำด่าง หรือน้ำกรด อยู่ถัดไปจากนรกป่าไม้ มีใบคมดุจดาบ เป็นที่ตกลอยไปตามกระแสบ้าง ทวนกระแสบ้าง รีรีขวางขวางบ้าง เสวยทุกขเวทนาเผ็ดร้อน แต่ก็ไม่ตาย นายนิรยาบาลเอาเบ็ดเกี่ยวขึ้นมาบนบก ถามว่าอยากอะไร เขาบอกว่าหิว นายนิรยาบาลเอาขอเหล็กแดงงัดปาก ยัดก้อนเหล็กแดงเข้าไป ไหม้ริมฝีปาก ไหม้ปาก คอ อก ผ่าเอาไส้ใหญ่ไส้น้อยออกมาทางเบื้องล่าง แต่ถ้าเขาบอกว่ากระหาย นายนิรยาบาลงัดปากเอาทองแดงละลายคว้างกรอกเข้าไปในปาก เผาอวัยวะที่กล่าวแล้วนำออกมาเบื้องล่าง เสวยทุกขเวทนาเผ็ดร้อน แต่ก็ไม่ตาย นรกแม่น้ำด่างนี้ พระอาจารย์อธิบายว่า เรียกว่านรกแม่น้ำเวตรณี ชื่อเดียวกับนรกบริวารในชาดกที่กล่าวมาแล้ว นายนิรยาบาลเอาตัวใส่เข้าไปในมหานิรยะอีก เขาเสวยทุกขเวทนาแรงกล้าถึงเพียงนั้นก็ไม่ตายจนกว่าจะสิ้นกรรม พระยายม ในท้ายพระสูตรกล่าวว่า ยมราชคิดถึงเหล่าสัตว์ผู้ทำบาปถูกทำกรรมกรต่างๆอย่างนั้นยมราชเองปรารถนาความเป็นมนุษย์และได้พบได้ฟังธรรมได้รู้ธรรม ของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งอุบัติขึ้นในโลก พระอาจารย์ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ยมราชเป็นราชาแห่งเปรตที่มีวิมาน ในคราวหนึ่งเสวยทิพยสมบัติ ในคราวหนึ่งเป็นธรรมิกราชเสวยกรรมวิบาก และกล่าวถึงพระเทวทัตว่าบังเกิดในมหานิรยะหรืออวีจินิรยะนั้นยืนถูกทรมานอยู่ เท้าทั้งสองจมพื้นโลหะถึงข้อเท้ามือทั้งสองจมฝาโลหะถึงข้อมือ ศีรษะเข้าไปในเพดานโลหะถึงคิ้ว เหลาโลหะอันหนึ่งออกจากพื้นเบื้องล่างแทงร่างกายทะลุขึ้นไปในเพดาน หอกอันหนึ่งออกจากฝาทิศตะวันออกแทงทะลุหทัยไปเข้าฝาทิศตะวันตก หอกอีกเล่มหนึ่งออกจากฝาทิศเหนือแทงทะลุซี่โครงไปเข้าฝาทิศใต้ถูกตรึงแน่นไม่หวั่นไหวไม่อยู่ ซึ่งมีรูปเขียนไว้ในโบสถ์บางแห่ง คติเรื่องนรก ในพระสูตรที่กล่าวมา ดูก็คล้ายคลึงกันกับในชาดก แต่มีเพี้ยนกันดูน่าจะมีคติความคิดในสายเดียวกัน แต่ปรับปรุงแก้ไขให้เข้าหลักธรรมในพระพุทธศาสนามากขึ้นและให้มีความกว้างขวางขึ้น นรกในเนมิราชชาดกกล่าวถึงนรก15ขุมซึ่งพระเจ้าเนมิราชเสด็จไปเที่ยวดู ส่วนในสังกิจจชาดกกล่าวถึงนรก8ขุม ดูก็น่าจะมาจากคติความคิดสองฝ่ายแต่พระอาจารย์อธิบายให้เกี่ยวกันว่านรก8ขุมนั้นมีนรกบริวารอีกขุมละ16ทั้งยังมีนรกอนุบริวารอีกมากมายและนรกที่พระเจ้าเนมิราชเสด็จไปเที่ยวดูนั้นเป็นนรกบริวารของนรกที่หนึ่งที่กล่าวในสังกิจจชาดกจึงต้องเพิ่มเข้าอีกขุมหนึ่งให้ครบ16คือนรกไม้งิ้วดังกล่าวในไตรภูมิพระร่วงและยังได้อธิบายถึงบาปประเภทชนิดต่างๆที่ทำให้ไปตกนรกต่างๆเหล่านั้น แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วก็ยังไม่ได้เหตุผลและหลักเกณฑ์เพียงพอทั้งบาปต่างๆที่ไม่ได้ระบุไว้ก็มีอีกมาก ครั้นมาถึงเทวทูตสูตรไม่ได้ระบุประเภทชนิดของบาปโดยเฉพาะไว้ แต่ระบุรวมกันไปว่าประพฤติทุจริตต่างๆเป็นต้น เท่ากับวางแม่บทใหญ่ไว้ว่า เมื่อประพฤติทุจริต ก็จะต้องไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น เป็นการแสดงเข้าหลักใหญ่เหมือนอย่างคำว่าทำชั่วได้ชั่ว เมื่อกล่าวถึงนรกก็แสดงนรกเป็นหลักไว้เพียงหนึ่งคือมหานิรยะ นอกจากนั้นเป็นนรกประกอบทั้งได้กล่าวถึงเจ้านรกคือยมราชมีนายนิรยบาลทั้งหลายเป็นลูกมือ ส่วนในชาดกไม่ได้กล่าวถึงยมราช กล่าวถึงแต่นายนิรยบาลซึ่งมีอยู่ในนรกขุมตื้นๆหน้าที่ของยมราชคือเป็นผู้ซักถามผู้ที่ทำบาปที่ถูกนำตัวเข้าไป หลังซักถามคือเทวทูตห้า ถ้าพิจารณาดูตรงๆก็ยากที่จะเข้าใจว่าจะใช้เป็นกฎเกณฑ์สำหรับวินิจฉัยได้อย่างไร แต่เมื่อพิจารณาโดยหลักธรรม ก็อาจจะเห็นความมุ่งหมายว่า คนที่ทำบาปทุจริตต่างๆนั้น ก็เพราะมีความประมาทไม่ได้คิดพิจารณาว่าเกิดมาแล้วจะต้องแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ไม่ได้คิดถึงราชทัณฑ์คือไม่เกรงกฎหมายบ้านเมืองเรียกว่าไม่เห็นเทวทูต นรกในนิกายลามะ นรกทั้ง10ตามที่กล่าวมานี้ ท่านได้ใช้คำว่านิรยะประจำอยู่ทุกๆคำดูเขาเงื่อนจะเป็นนรกอีกแผนกหนึ่ง ได้พบในหนังสือกล่าวถึงนรกตามลัทธิลามะของทิเบตกล่าวว่า นรกมีสองส่วนคือ นรกร้อนและนรกเย็น ผู้เรียบเรียงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะพระพุทธศาสนาฝ่ายเหนือแผ่ไปตั้งอยู่ในท้องถิ่นที่หนาวเย็น จึงมีนรกเย็นขึ้นอีกส่วนหนึ่ง แต่พระพุทธศาสนาฝ่ายใต้แผ่ไปตั้งอยู่ในท้องถิ่นที่มีอากาศร้อนไม่มีอากาศหนาวเย็นร้ายกาจจึงมีแต่นรกร้อนเท่านั้น นรกร้อน8ขุมตามลัทธิลามะนั้นมีชื่อเหมือนกันกับนรกใหญ่8ขุมทางฝ่ายใต้และตั้งอยู่ก้นบึ้งของแผ่นดินเช่นเดียวกัน ส่วนนรกเย็นอีก8ขุมตั้งอยู่ภายใต้ของกำแพงที่วงรอบโลกหรือจักรวาล มีภูเขาน้ำแข็งล้อมรอบ และมีนายนิรยาบาลที่น่ากลัวเหมือนในนรกร้อน มีชื่อเป็นภาษาสันสกฤตดังต่อไปนี้ 1. อรพุทธะ แปลว่าบวมเจ็บปวด คือสัตว์นรกที่นี่ถูกใส่ลงไปแช่น้ำแข็งที่เลื่อนไหลไป มีร่างกายเช่นมือเท้าบวมเบ่ง เจ็บปวดด้วยความหนาวเย็น ภาษาบาลีว่าอพุทธะ เป็นชื่อนรก10ขุมที่1 2. นิลละพุทธะ ร่างกายเช่นมือเท้าบวมเบ่งยิ่งขึ้น เป็นเม็ดเจ็บปวด มีโลหิตไหลออกซิบๆเจ็บปวดรวดร้าวด้วยความหนาว ภาษาบาลีว่านิรพุทธะเป็นชื่อนรก10ขุมที่2 3. อัตตะ คือร้องไม่เป็นภาษาด้วยความทุกข์ทรมาน ภาษาบาลีว่าอัตตะเป็นชื่อนรก10ขุมที่5 4. หหวะ คือหนาวเย็นยิ่งขึ้นจนลิ้นแข็งร้องแต่ว่าฮะฮะเท่านั้นคล้ายอภัพพะ ซึ่งเป็นชื่อภาษาบาลีของนรก10ขุมที่3 5. อะหะหะ ขากรรไกรและฟันกระทบกันเพราะความหนาว ภาษาบาลีอย่างเดียวกันเป็นชื่อนรก10ขุมที่4 6. อุตปละ อาการบวมเบ่งเจ็บปวดของร่างกายบวมเบ่งมากจนเหมือนดอกบัวเขียว ภาษาบาลีว่า อุปปละเป็นชื่อนรก10ขุมที่8 7. ปัทมะ อาการบวมเบ่งที่มีโลหิตไหลซิบๆพุพองมากขึ้นจนเหมือนดอกบัวแดง ภาษาบาลีว่าปทุมะเป็นชื่อนรก10ขุมที่9 8. ปุณฑริกะ อาการบวมเบ่งที่มีโลหิตไหลซิบๆนั้นบวมเบ่งมากขึ้นจนเนื้อหลุดออกจากกระดูกเหมือนกลีบดอกบัวใหญ่หลุดออกไป มีนกและแมลงปากเหล็กจิกกัดได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส ภาษาบาลีก็ว่า ปุณฑริกเป็นชื่อนรก10ขุมที่10นรกเย็น8ขุมดังกล่าวนี้ได้เทียบกับนรก10ไว้ด้วยแล้วมีชื่อเดียวกันเกือบทั้งหมดต่างแต่ใช้ภาษาบาลีหรือมคธฝ่ายหนึ่ง ใช้ภาษาสันสกฤตฝ่ายหนึ่ง นรก10มีเพิ่มกุมุทะหรือที่6และโสกันติกะหรือที่7นรก8ก็ขาด2ชื่อนี้แม้จะชื่อเดียวกันแต่ก็เรียงลำดับสับกันดังที่เทียบไว้แล้ว น่าตั้งข้อสังเกตว่ามาจากเขาคติเดียวกันฝ่ายไหนจะได้จากฝ่ายไหนไม่อาจทราบได้ ส่วนคำอธิบายต่างกันไปคนละอย่าง ทางลัทธิลามะของทิเบตนั้นมีกล่าวต่อไปว่า ยังมีนรกที่เป็นด้านหน้าที่ทางออกจากนรกใหญ่อีก4ส่วนคือ 1. อัคนินรกแปลว่าขุมไฟ เต็มไปด้วยเถ้าถ่านที่ร้อนแรงทำให้หายใจไม่ออก เป็นเถ้าถ่านของซากศพและสิ่งปฏิกูลทุกชนิด 2. กุณปังกะแปลว่าสถานแห่งซากศพ อยู่ถัดไปจากอัคนินรก 3. คุรธาราวนะแปลว่า ป่าไม้คมมิโกน คือป่าไม้แห่งหอกและจักรอันคมเหมือนใบมิโกนอยู่ถัดไปจากนรกที่สอง 4. อสิธาราวนะแปลว่าป่าไม้คมดาบ คือป่าไม้ใบเป็นดาบอยู่ถัดนรกที่สาม แต่มีแม่น้ำแข็งคั่นอยู่ สัตว์นรกนี้จากนรกที่สามข้ามแม่น้ำนั้นได้แล้วขึ้นฝั่งเป็นนรกที่สี่ต้องถูกใบไม้คมดาบบาดเจ็บทรมาน มีพิธีสวดสำหรับผู้ตายขอให้แม่น้ำแข็งซึ่งใหญ่โตปานมหาสมุทรเป็นลำธารเล็กๆและขอให้ต้นไม้คมดาบกลายเป็นต้นกัลปพฤกษ์ อำนวยความสำเร็จปรารถนาสิ่งต่างๆนรกรอบนอกเหล่านี้ดูเขาเดียวกันกับนรกรอบนอกของนรกใหญ่ในเทวทูตสูตร น่าจะมาจากคติเดิมเดียวกัน และนรกเย็นขุมที่หนึ่งคืออรพุทธะหรืออพุทธะใช้ชื่อเดียวกันกับกำเนิดรูปกายในครรภ์มารดาที่แสดงไว้ใน อินทกสูตรสังยุตตนิกายว่าสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นกาลละสัปดาห์ที่สองเป็นอพุทธะหรืออัมพุทธะคือเริ่มมีสีเรื่อยๆเป็นน้ำล้างเนื้อแต่ยังเหลวเหมือนดีบุกเหลว ซึ่งจะแสดงในพรรษาที่เจ็ด ในลัทธิลามะนั้นยังกล่าวว่า มีนรกภายนอกอีกมากมายจำนวนถึง 84,000 โดยมากตั้งอยู่บนพื้นโลก ในภูเขาในที่รกร้าง ในที่ร้อน ในทะเลสาบ โปรดติดตามรับฟัง 45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป